ปั่นข่าวหรือว่าดราม่ากันอีกแล้วครับท่าน คราวนี้บอกว่าสี่คนนัดหารือกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้า สี่คนก็มีอนุทิน ชาญวีรกูล อดีตนายกทักษิณ นายกคนปัจจุบันอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร และเนวิน ชิดชอบ ข่าวบอกว่าทั้งสี่คนหารือกันแล้วสะพัดพบกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้า สงสัยว่าจะไม่เข็ดครับ คราวก่อนนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ก็บอกว่าทักษิณนัดเคลียร์กับเนวินที่โรงแรมพูลแมน ปล่อยข่าวนี้กันจนดราม่าจนจะกลายเป็นเรื่องจริงไปหมดครับ ทั้งๆ ที่ข่าวก็บอกว่าอดีตนายกทักษิณไปพบเนวิน ชิดชอบ ซึ่งมันก็พิลึกนะครับ ให้ผู้ใหญ่ไปหาผู้น้อย จะปั่นข่าว จะสร้างข่าว จะดราม่าข่าวอะไรก็ไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่ดูความเหมาะสม แล้ววันนี้ล่าสุดนี้ก็บอกว่าจะไปพบกับอดีตนายกทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอีกครับ ไม่ทราบว่าอันนี้คืออาชีพของผู้สื่อข่าวนักข่าวหรือเปล่าที่ทำอย่างนี้ เหมือนกับว่ารู้ลึกรู้มากรู้จริงๆ เหมือนกับว่าไปนอนอยู่ใต้เตียง ไปนอนอยู่ใต้ถุนบ้านเขาซะงั้นแหละครับ เหมือนกับว่าไม่เข็ด คราวก่อนนี้บอกว่าจะไปพบกันที่โรงแรมพูลแมน ตอนเย็นก็บอกว่าแผนยกเลิก จนกระทั่งหลอกผู้สื่อข่าวหลอกประชาชนให้ติดตามข่าวนี้ซะเอง